ใบงานที่ เก้า พารามิเตอร์มอเตอร์เหนี่ยวนำ สามเฟส จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อปฏิบัติการหาค่าพารามิเตอร์ของมอเตอร์เหนี่ยวนำ สอง เป็นแนวทางให้พยากรณ์ลักษณะ สมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำ ผลการทดลอง หนึ่ง แสดงการหาค่า อาร์ ซี และ เอ็กซ์ เอ็ม จากการทดลองที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และบันทึกค่าลงในตารางทุกค่า สอง แสดงการหาค่า อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แดช และ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง แดช จากการทดลองที่ สองจุดหนึ่ง พร้อมบันทึกค่าลงในตารางทุกค่า สาม แสดงการหาค่า อาร์ หนึ่ง จากการทดลอง ที่ สามจุดหนึ่ง พร้อมบันทึกค่าลงในตารางทุกค่า สี่ เขียนวงจรสมมูลโดยประมาณ การทดลองทั้งหมด ห้า แสดงการหาค่า อาร์ สอง และอัตราส่วนของหม้อแปลง มอเตอร์เหนี่ยวนำแบบขดลวด การหาค่าพารามิเตอร์มอเตอร์เหนี่ยวนำแบบวาล์วโรเตอร์นะครับ ขณะไม่มีโหลดนะครับ เราจะทำการ fix แรงดันที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สองร้อยยี่สิบ นะครับ และทำการวัด กระแส นะครับ และวัดกำลังนะครับ เมื่อเราเพิ่มแรงดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ กระแสก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกันครับกับกำลังนะครับ กำลังก็จะเพิ่มขึ้น ด้วยนะครับ ส่วน อาร์ ซี กับ เอ็กซ์ เอ็ม เราจะคำนวณหานะครับ ความเร็วรอบเราก็จะวัดได้นะครับ ความเร็วรอบก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับสลิปนะครับ เมื่อ ความเร็วรอบเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าสลิปก็จะ ลดลงนะครับ มอเตอร์หยุดนิ่ง สองจุดหนึ่ง ต่อมอเตอร์แบบ Y แล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่งโดยใช้ เซอร์โวเบรก ป้อนแรงดันโดยให้กระแสไฟฟ้า เป็นตามตารางบันทึกผล เราจะทำการ เราทำการจ่ายกระแสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายกระแสที่ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ ลดลงมาจนถึง ศูนย์จุดสองเก้า แอมป์นะครับ แล้วทำการบันทึกตารางนะครับ บันทึกค่าแรงดันนะครับ ค่ากำลังนะครับ และคำนวณหาค่า อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แดชนะครับ และ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง แดชนะครับ สาม ทดสอบด้วยไฟฟ้ากระแสตรง สามจุดหนึ่ง ต่อมอเตอร์แบบ Y แล้วป้อนไฟฟ้ากระแสตรง แบบสตาร์เตอร์นะครับ เราจะทำการจ่ายกระแสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ลดลงมาจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ จนถึง ศูนย์จุดสองเก้า แอมป์นะครับ ทำการวัดแรงดันนะครับ ที่โรเตอร์นะครับ เราจะทำการจ่ายกระแสเหมือนสเตเตอร์นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายกระแสที่ สี่จุดเก้า นะครับ ลดลงมาจนถึง ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ และวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ การหาค่าพารามิเตอร์ของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอก การทดลอง หนึ่ง ขณะไม่มีโหลดนะครับ ต่อมอเตอร์แบบ Y แล้วเริ่มเดินมอเตอร์ โดยเริ่มป้อนแรงดันตามตารางพร้อมบันทึกค่านะครับ ทำการจ่ายกระแสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดลงมาจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายที่ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ จนถึง ศูนย์จุดหนึ่งหก แอมป์นะครับ ทำการบันทึกค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ และค่ากำลังไฟฟ้านะครับ และค่า อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แดชกับค่า เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง แดชหาได้จากการคำนวณนะครับ สอง ขณะที่โรเตอร์หยุดนิ่ง สองจุดหนึ่ง ต่อมอเตอร์แบบ Y แล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่ง โดยใช้เซอร์โวเบรกป้อนแรงดันให้กระแสไฟฟ้าตามตารางบันทึกผล ทำการ จ่ายกระแสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายกระแสที่ หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ ลดลงมาจนถึง ศูนย์จุดหนึ่งหก แอมป์นะครับ ก็จะทำการบันทึกค่าแรงดันนะครับ และค่ากำลังไฟฟ้านะครับ และค่า อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แดช กับค่า เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง แดช หาได้จากการคำนวณนะครับ สาม ทดสอบด้วยไฟกระแสตรง สามจุดหนึ่ง ต่อมอเตอร์แบบ Y และป้อนไฟฟ้ากระแสตรง เราจะทำการ จ่ายกระแสที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะจ่ายที่ สองจุดสามสอง แอมป์นะครับ ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะจ่ายที่ ศูนย์จุดสี่ห้า แอมป์นะครับ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะจ่ายที่ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ที่ สามสิบ เราจะจ่ายที่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ แอมป์ ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะจ่ายที่ ศูนย์จุดสองเก้า แอมป์นะครับ เราจะทำการ วัด แรงดันนะครับ ได้ดังตารางนะครับ